ของเขานะครับ แล้วก็ร่างที่เนเน่มา อ่า featuring ด้วย <laughs> มารวมร่างด้วยแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ แทนมาสค์ไรเดอร์รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์ซีโร่นอส ดี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเป็นพระรองจากมาสค์ไรเดอร์เดนโอนะ แต่ก่อนจะไปรีวิว เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ เข็มขัดเส้นนี้เป็นของมือสองนะครับ และผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขา ราคากลางนะครับ แล้วก็อะไหล่นะครับ กรณีมันหักมันเสีย เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังหาซื้อมือสองอยู่นะครับ เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผมก็มาดูรายละเอียดของเข็มขัดกันนะ เข็มขัดเส้นนี้ผมค่อนข้างชอบมาก เพราะว่าผมช่วงนี้ผมบ้าเดนโอ <laughs> ก็ผมดูจบไปแล้วนะ เพื่อนๆลองไปหาดูนะ มันก็มีปมอยู่ใช้ได้เหมือนกัน เรื่องนี้ก็น่าติดตามนะ เดนโอสนุกและฮาด้วย โอเคครับ นอกเรื่องแล้ว อ่ะ มาดูตลับกันก่อน ตลับใส่ part นะครับ part ผมมี part เดียวนะ part สีแดงผมไม่มีนะ มันค่อนข้างหาเก็บยากนะ part นี้สามารถเล่นได้นะครับ สอง สองร่างนะครับ ก็เป็นร่างของเขานะครับ แล้วก็ร่างที่เนเน่มา อ่า featuring ด้วย <laughs> มารวมร่างด้วยแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นที่แขวนนะ คล้ายๆตลับของ ดี เค อ่า ของ ดี เอ็น เลยนะ แต่ว่ามันไว้ใส่ part นะ โอเคครับ อ่ะ ใส่ part เอาไว้ข้างก่อน แล้วก็ส่วนรายละเอียดของหัวเข็มขัดนะครับ ตรงนี้ไม่สามารถถอดได้นะ ถ้าถอดได้ก็เราต้องใช้ไขควงนะครับ แล้วก็สาย สายก็เหมือนของเดนโอเลยนะ แต่คนละสีนะครับ ตรงนี้ก็สามารถถอดอ่า บีบใส่อย่างนี้เลย เหมือนกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็น เหมือนคล้ายๆรางรถนะครับ สามารถเลื่อนซ้ายขวาได้แล้วแต่เราเสียบ part นะครับ ตรงนี้เป็นไฟนะครับ ตรงนี้เป็นไฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นคันโยกนะครับ อ่า ก่อนเราจะแปลงร่างเราก็ต้องเลื่อนตรงนี้ก่อนนะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ ลำโพงเขาค่อนข้างดังดีมากนะ เสียงก็เพราะนะ ผมชอบเสียงเขานะ ซึ่งลูกเล่นของเขาไม่เยอะมากหรอก แต่ว่า ทำแบบ ไม่มากจนเกินไปก็โอเคนะ แต่ผมสายเสียง <laughs> ผมชอบเสียงเยอะ แต่อย่าลืมนะครับ มันปี สองพันเจ็ด นะ มันนานแล้วเนาะ โอเค อ่ะ มาดูถ่านกันก่อน ถ่านใส่สองก้อนเองนะครับ โอเค ด้านหลังก็ไม่มีลวดลายอะไรนะครับ แต่ด้านหน้าเนี่ย ลงสีเก็บรายละเอียดค่อนข้างสวยนะ เส้นนี้ผมได้มาค่อนข้างสวยนะ มีรอยแค่นิดเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ไม่กดกดไม่ได้นะ ไม่เหมือนเดนโอนะ ที่ว่าเขาไว้ใส่โทรศัพท์นะ แล้วก็ตรงนี้สามารถ โยกไปหลังได้นะ กรณีเอา part ออกนะ โอเค เหมือนแปลงร่าง อ่ะ เดี๋ยวไม่เปิดเสียงก่อนลองดู ประมาณนี้ เสียบเข้าไป ผิดด้านครับ อ่ามันจะเด้งมาอย่างนี้นะแล้วก็เราก็สามารถดึง part ออกมาได้ โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มท่าไม้ตายนะครับปุ่มกดมีแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปติดตั้งแล้วเรามาแปลงร่างกันนะครับ ตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาแปลงร่างกันนะครับ โอเค part ก่อน สวิตช์ก่อนนะครับ ก็มีไฟตรงนี้นะครับลองดูอีกครั้งนะครับ เสียงดังดีนะครับ โอเคดึงตรงนี้นะครับ เอชิน โอเคครับร่างแรกก็ประมาณนี้นะโอเคใช้ท่าไม้ตายนะครับ ก็แค่นี้นะครับ full charge อีกครั้งนะครับ ถ้าเอาออกก็ โยกตรงนี้นะครับแล้วก็ดึง part มาได้เลย โอเค วิธีแปลงร่างนะครับ โยกคันโยกนี้นะครับกลับมาก่อน แล้วก็ใส่ part นะครับเอาสีแดงขึ้นนะครับ แค่นี้นะครับก็ full charge โอเค กดตรงนี้แล้วก็ดึงออกมา ครับผมลองดูร่างสีเหลืองกันนะครับ เฮชิน ครับ full charge ครับ โอเคแค่นี้แหละครับ อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะร่างสีเหลืองนะครับโยกก่อนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะถ้าไม่ตายครับ ครับผมงั้นเดี๋ยวผมเล่นรวดเดียวเลยนะร่างแรกก่อนเลย ถ้าเรากดล่ะ ก็มี full charge นะถึงไม่ใช้ ถึงไม่ใส่ part ก็กดได้นะ เฮชิน อ่ะอีกรอบหนึ่งเผื่อเพื่อนๆไม่ต้องย้อนกลับไปดูนะ ถ้าเพื่อนๆอยากไม่อยากดึงฝั่งนี้ก็ผมทำแบบนี้ก็ได้นะ อ่า ไล่การ์ดกลับมาแต่ว่ามันจะเป็นโหมด standby เพื่อนๆก็ ดันเข้าไปนิดนึง อ่าแค่นี้แล้วครับ โอเคลูกเล่นเขาก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับก็ประมาณนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปคุยถึงราคากลางกันนะครับผมก็มาคุยถึงราคากลางกันนะครับราคากลางของเขาอยู่ที่เส้นประมาณสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ซึ่งไม่แพงมากนะครับของเขาก็ มันก็ได้อยู่นะเพราะลูกเล่นของเขาประมาณนี้นะสามร้อยห้าสิบเนี่ยก็คือมีครบหมดนะสามร้อยห้าสิบบวกนะบางคนก็ขายสี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบนะครับแล้วแต่สภาพนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นมือสองนะถ้าเป็นสี่ร้อยห้าสิบ มันก็สวย แล้วก็มีครบนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอะไรอ่า part ตัวนี้บางคนก็ขายร้อยหนึ่ง กล่องก็ประมาณห้าสิบบาทนะครับหัวเข็มขัดก็อยู่ประมาณร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทนะครับสายก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยถึงร้อยยี่สิบบาทนะครับล็อกหลังก็ยี่สิบนะครับ ยี่สิบ สี่สิบนะล็อกหลังประมาณนั้น แต่ว่าถ้ายกเส้นก็สามร้อยห้าสิบบวกนะครับ ถ้าได้ต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบก็ถือว่าถูกนะครับ โอเคเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ แต่ผมชอบนะ <laughs> ผมชอบทุกเส้นนั่นแหละแต่เส้นนี้เสียงมันดังดีนะเออ โอเค งั้นวันนี้ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เช่นเคยครับเล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ